ครับ เปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา เปิดขึ้นมาแล้วก็ Copy Copy ไปวางที่ Drive C User ตามเลยครับ อันนี้ผมตั้งเป็นชื่อผมไว้ เข้ามา App Data Roaming Run Adobe CEP Extension เอาวางใส่นี่เลยครับ ตัวนี้ผมวางไว้แล้ว ถ้าผมก็เลยวางทับเลย สำหรับใครที่บ่ทันวางก็กดผ่านได้เลย ปิดไป <coughs> เปิดขึ้นมาอีกรอบครับ ตอนนี้ติดตั้ง ZXP รันเลยครับ Install Finish จบ ปึ๊บ โปรแกรมติดตั้งสิเด้งขึ้นมา เฮาคลิกไปที่โปรแกรมติดตั้งเทื่อหนึ่งปั๊บ แล้วเฮาก็ไปเอาโปรแกรมที่เฮา copy ไปวาง ตามเส้นทางเก่าครับ App Data Roaming Run Adobe CEP Extension เปิด นี่ครับ ตัวที่เฮามาวาง คลิก เปิด รอแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับ ปิดครับ ปิดให้หมดครับ ปิด เปิด Photoshop นี่พอเปิดแล้ว มาที่ Windows Extension นี่ครับ อยู่นี่ คลิกไป ขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณและสวัสดี พะนะ